ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคน นะครับชั้นป .5 นะครับวันนี้พบกับครูต้อมใน EP ที่ 33 นะครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 รายวิชาสังคมศึกษานะครับ EP นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ แหล่งทรัพยากรในภูมิภาคต่างๆนะครับทีนี้ครูขอทบทวนเนื้อหานะครับที่เราเรียนกันไปแล้ว นะครับ ภูมิภาคของไทยนะครับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยเราเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภาคนะครับแบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกและก็ภาคใต้ นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาเรียนกันที่ว่า ในแต่ละภาคเนี่ยนะครับเขามีแหล่งทรัพยากรอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยอะไรบ้าง นะครับเราไปดูภาคเหนือกันก่อนเลย นะครับลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ นะเมื่อนักเรียนดูตรงแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่ นะครับซึ่งหมายความว่า นะครับเป็นพื้นที่สูงนะครับหรือเป็นภูเขานั่นเอง นะครับทรัพยากรธรรมชาติของภาคเหนือนะครับดินส่วนใหญ่ของภาคเหนือเนี่ย นะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับปานกลางถึงต่ำ นะเป็นแหล่งต้นน้ำหลายสายนะครับมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดนะครับเช่น มีป่าดิบเขานะครับป่าสนป่าเบญจพรรณ นะครับแร่ที่สำคัญของภาคเหนือก็จะมีดีบุกเหล็กนะครับทังสเตนนะครับแมงกานีสนะครับเป็นต้นนะทีนี้เรามาดู สถานที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ที่ที่หนึ่งนะครับคือดอยอินทนนท์นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ นะมีทัศนียภาพที่สวยงามมีอากาศหนาวเย็นตลอดปี นะครับที่ที่สองคือภูชี้ฟ้านะครับจังหวัดเชียงราย นะครับมีดอยแม่อูคอ นะมีกวานพะเยา มีแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็น้ำพุร้อนนะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางนะอันนี้คือของภาคเหนือ นะครับต่อไปของภาคกลางนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคกลางดูจากแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวครูใช้ปากกาไฮไลท์ก่อน ส่วนใหญ่จะมีสีอะไรฮะสีเขียวเห็นไหมครับซึ่งเป็นที่ราบลุ่มนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะพื้นดินจึงมีความอุดมสมบูรณ์สูง นะครับมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ นะครับมีพื้นที่ป่า นะพื้นที่ป่าไม้เนี่ยน้อยนะครับพืชพันธุ์ก็จะเป็นป่าเบญจพรรณแล้วก็ป่าดิบ นะครับแร่สำคัญสำคัญก็จะเป็นแร่หินปูนยิปซัมปิโตรเลียม นะครับอันนี้คือของภาคกลางนะ พื้นที่สำคัญของภาคกลางจะมีนี่ครับ นะจังหวัดสุโขทัย นะครับ มีภูทับเบิก มีบึงบรเพชร นะมีห้วยขาแข้งอยู่ที่อุทัยธานี นะครับแล้วก็มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับสร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำจากแม่น้ำป่าสักนะครับ ต่อไปครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับลักษณะทางกายภาพเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่ ราบสูงนะครับจะเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าไม่ค่อยมีสีน้ำตาลมากนักนะครับจะเป็นที่ราบแต่ว่าเป็นที่ราบสูงนะครับจะสูงกว่าภาคกลางมาหน่อยนึงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายนะครับดินก็มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ นะแม่น้ำจะมีต้นกำเนิดมาจากพื้นที่ป่าบนทิวเขาทางตะวันตกแล้วก็ทางตอนใต้ นะครับของภาค นะครับประมาณนี้นะ ป่าไม้ก็จะเป็นป่าไม้เต็งรังหรือป่าแดงนะครับป่าเบญจพรรณป่าดิบป่าสนเขาแหล่งแร่สำคัญก็จะเป็นแร่เหล็กยิปซัมแล้วก็แร่ทองแดง นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานที่สำคัญหนึ่งเลยภูกระดึงนะครับอยู่จังหวัดเลยเป็นบริเวณนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาชมดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์ตกดินนะครับมีทะเลบัวแดง นะอยู่ที่อุดรนะครับมีผาแต้ม มีเขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็ทุ่งกุลาร้องไห้อยู่ที่ร้อยเอ็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญนักเรียนสามารถแคปไว้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคาบจะมีใบงานให้ทำนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกนะครับทรัพยากรส่วนใหญ่จะเป็นดินร่วนที่เกิดจากการผุกร่อน นะครับของบริเวณทิวเขาสูงของภาคนะครับจะเป็นแหล่งต้นน้ำ นะสายสำคัญนะครับ แต่ว่าจะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆนะมีพื้นที่ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์กระจายอยู่ทั่วภาคนะครับแร่สำคัญก็จะเป็นแร่เหล็กทรายแก้วแล้วก็พลอยนะครับภาคตะวันออกนี้จะทำเหมืองพลอยซะเยอะนะครับเพราะว่ามีพลอยเนี่ยเยอะนะครับ สถานที่สำคัญก็เช่น นี่จังหวัดสระแก้วนะครับเกิดจากดินถูกน้ำฝนเนี่ยกัดเซาะจนยุบตัวนะเขาเรียกว่าละลุนะมีแก่งหินเพลิงนะครับอยู่ปราจีนบุรี นะเนินนางพญา นะครับมีเกาะช้าง แล้วก็มีท่าเรือแหลมฉบังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับเป็นท่าเรือหลักเลยนะครับในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยกับต่างชาตินะครับ ต่อไปเป็นภาคตะวันตก นะครับจะเป็นภาคที่มีความยาว นะครับพื้นที่แคบนะแต่ยาว นะครับดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ นะครับยกเว้นบริเวณที่เป็นราบลุ่มน้ำนะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก มีปริมาณน้ำน้อยเนื่องจากเป็นพื้นที่อับฝนนะครับฝนจะไม่ค่อยตกนะ เป็นพื้นที่ป่า เป็นภาคที่พื้นที่ป่าไม้เนี่ยยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแล้วก็มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มาก นะครับแร่สำคัญก็จะเป็นฟลูออไรด์รัตนชาติแล้วก็ไพลิน นะก็เป็นเพชรพลอยเหมือนกันนะครับของภาคตะวันตกนะ พื้นที่สำคัญของภาคนี้นะครับมีน้ำตกทีลอซูอยู่จังหวัดตาก นะครับมีแม่น้ำแควใหญ่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี มีตลาดน้ำที่ราชบุรีนะครับมีเขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรี นะครับเขื่อนศรีนครินทร์นี้นะครับเป็นการชลประทานแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้ด้วย นะครับมีนาเกลือที่จังหวัดเพชรบุรีมีอ่าวมะนาวอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรา นะครับอันนี้คือ สถานที่สำคัญในภูมิภาคตะวันตกนะครับสุดท้ายภาคใต้ นะ ดินนี้นะครับเป็นดินที่น้ำท่วมถึง นะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ แหล่งน้ำที่เกิดจากทิวเขาทางตะวันตกแล้วก็ทางตอนกลางของภาคใต้นะครับป่าไม้จะเป็นป่าดิบป่าเบญจพรรณป่าชายเลนนะครับเพราะมีเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน นะครับแร่ที่สำคัญจะมีดีบุกนะครับมีทางสเตนมีฟลูออไรด์มีถ่านหินมีโปรตีมีปิโตรเลียมนะครับที่มาจากทะเลนะครับเป็นก๊าซธรรมชาตินะ ทีนี้เรามาดูพื้นที่สำคัญบ้าง นะครับก็จะมีท่าเรืออยู่ที่ระนอง นะครับ หมู่เกาะอ่างทอง นะมีทะเลน้อยอยู่ที่พัทลุง นะครับมีสะพาน ตินศูนย์ลานนท์นะครับ มีอุทยานธรณีที่สตูล นะมีเขาตะปู นะครับอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวนะที่สำคัญของภาคใต้ นะครับจบแล้วนะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับลักษณะ ทรัพยากรแล้วก็สถานที่สำคัญ ของทั้ง6ภาคของประเทศเรานะภาระงานวันนี้นะครับครูแจกไปงานให้ไปแล้ว นะครับให้นักเรียนนะครับเขียน นี่นะเขียนเนี่ยแหล่งทรัพยากรแล้วก็สถานที่สำคัญของแต่ละภาคทั้ง6ภาคเลยนะเขียนแบบสรุปก็ได้นะครับเขียนมาแล้วก็พอเขียนเสร็จแล้วเขียนชื่อเลขชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งใน ไลน์กลุ่มของห้องป.5 ในอัลบั้มส่งงานวิชาสังคมของครูต้อมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ